Chic Channel ร่วมกับชลาชน เสนอรายการกบาล All About Head ร่วมใส่ใจกบาลโดย เลอซาชา ชวาสคอฟ Professional
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับกบาลทุกๆวันเสาร์นะครับทาง True Vision หกสิบแปด เรามีเรื่องราวดีๆมา update เทรนด์ผมและเรื่องราวที่น่าสนใจกันแบบประชิดติดตัวเลยคุณผู้ชมจะได้มีความสุขสนุกกับเราไป ยี่สิบห้า นาทีต่อจากนี้ไปจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คือเก๋เนี่ยต้องบอกว่าเก๋เป็นคนรักเพื่อนร่วมงานรักลูกน้องมาก อะไรก็ตามเนี่ยคือเขาบอกคนเราจะสบายได้ก่อนที่เราจะสบายเนี่ยคนรอบๆข้างเราต้องสบาย
เราควรจะมีลูกค้าประจำเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ลูกค้าจร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี record ของเขาว่าเขาชอบ service ของเราแบบไหน
แรงดลใจใช่ไหมเริ่มจากเออชอบเข้าร้านทำผมก่อน แล้วก็เห็นช่างทำผมได้บินไปต่างประเทศไปดูงานดูอะไรเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจเนาะมัน
และนี่ก็เป็นความสุขสนุกสนานส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมรูปแบบเต็มๆกันแบบเต็มอิ่มกับรายการกบาลเพราะว่าวันนี้เนี่ยมาเบาๆที่ไหนล่ะชุดเนี่ยไม่มีเบาเพราะฉะนั้นแรงแน่นอนเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
เปิดกบาล
และนี่ก็คือช่วง เปิดกบาลแน่นอนนะครับวันนี้เปิดกบาลเหล่าแฟชั่นนิสต้าเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยเพราะว่าเรามีเรื่องราวของผมที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะเทรนด์ในช่วงนี้เนี่ยบรรดาเหล่าดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับเขาใช้เป็น key look เลยถ้าเราสังเกตบนรันเวย์บนแคทวอล์กนะครับเวทีดังๆระดับโลกด้วยนะครับเขาใช้เรื่องของสิ่งนี้มาเป็นดีไซน์มาเป็น key นั่นก็คือเรื่องของผมเปียครับ <laughs> ผมเปียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยในบ้านเราโอ้โหมีสารพันรูปแบบมากแล้วก็กลับมาฮิตใหม่ในหลายๆวงการด้วยนะครับแต่ว่าเราจะไปดูกันนะครับว่าบนเวทีแคทวอล์กเนี่ยเขามีเทคนิคในการเอาเปียเนี่ยมาดีไซน์ยังไงให้น่าสนใจกับเรื่องของแฟชั่นครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าผมเปียเนี่ยถูกพัฒนาให้มีลูกเล่นที่น่าสนใจขึ้นโดยเฉพาะการถูกปรับให้เข้ากับโชว์ดังๆของอเล็กซานเดอร์แม็กควีน วาเลนติโน เอมานูเอล อังการโรหรือจีวองชีนะครับซึ่งทำให้สาวๆหลงไหลได้ปลื้มหันมาถักเปียกันแทบทุกวันโดยเฉพาะสาวๆเซเลบริตี้ฮอลลีวูดทั้งหลายคราวนี้นะครับเรามาชมกันว่าผมเปียแบบไหนบ้างที่ได้รับความนิยมบนรันเวย์และสาวเซเลบริตี้ฮอลลีวูดเริ่มกันที่แบบแรกกับเปียแบบ French braid หรือการถักเปียแบบพันทั่วศีรษะเลยครับสาวๆจะคุ้นกันในแบบเปียโรมันนั่นแหละครับโดยการถักเปียแบบนี้จะต้องใช้ความปราณีตอยู่เหมือนกันเพราะยิ่งจับให้เปียที่ถักเนี่ยหนาเท่าไหร่พอนำมาคาดที่ด้านหน้าของศีรษะก็จะยิ่งสวยแต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าสาวๆก็มีไอเดียใส่เพิ่มเข้าไปอีกโดยการถักเปียให้เรียบแล้วก็พันเข้ากับการเกล้าผมแบบยุ่งๆก็จะได้ลุคใหม่ที่สวยและดูทันสมัยกว่าแบบดั้งเดิมที่ดูออกจะวินเทจจนเกินไปครับแบบต่อมาก็ฮิตไม่แพ้กันก็คือ ponytail twist หรือที่เรียกง่ายๆก็คือ การถักผมเปียแบบปล่อยหางยาวนั่นแหละครับ แต่ว่าดีไซเนอร์แบรนด์ต่างๆนั้นเขาจะนำมาประยุกต์ในแบบใหม่ที่ทำให้ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง โดยการใส่ลูกเล่นด้วยการ twist แบบไม่ตั้งใจ ก็ทำให้ดูยุ่งยุ่งลุยลุยแต่มองกี่ทีก็เก๋มากๆครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผมเปียนั้นมาแรงจริงๆ ก็มีภาพของเหล่าดาราฮอลลีวูดที่ไม่ยอมตกเทรนด์จากการถักเปียในแบบใครแบบมันมาฝากกันด้วยแบบนี้ครับ เริ่มกันที่การ ดี ไอ วาย ของสาวๆฮอลลีวูดในวันสบายๆกันก่อน กับผมเปียแบบ French braid ในสไตล์ของนางเอกจาก Gossip Girl อย่าง Leighton Meester นะครับ ซึ่งไม่ว่าเธอจะใส่ชุดไหนก็ดูน่ารักเข้ากับผมแบบสาวรีดนมวัวซะจริงๆ <laughs> ปิดท้ายกันที่สุดยอดทรงผมเปียที่ได้รับความนิยมและถูกโหวตให้กับความน่ารักมากที่สุดนะครับ ต้องเป็นผมเปียแบบ French braid ดาราสาวเซนนามิลเลอร์ทำไปไงล่ะครับ ตอนงาน Golden Globe ที่ผ่านมา ทรงผมเปียแบบโรมันของเธอรับกับใบหน้าทำให้ complete look ของเธอได้ดีทีเดียวครับ รวมไปถึง <laughs> อันนี้สำคัญมาก หน้าเธอก็เด็กลงไปอีกหลายปีด้วยชัชชาอิจฉา
กบาลเด่นกบาลดัง สนับสนุนโดย
จัดระเบียบผมฟูให้เรียบตรงและเรียบสวย ผมตรง ผมสวย คุณทำได้ เลอซาช่า Wet to Dry
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการกบาลและนี่ก็คือช่วงกบาลเด่นกบาลดัง ซึ่งโอ้โหนี่เขามีข้อมูลมาให้นะจะอ่านให้ฟังเลยว่า พูดถึงสาวคนนี้เป็นสาวเก่งในวงการที่สามารถทำอะไรหลายต่อหลายอย่างไปพร้อมๆกัน แล้วงานทุกอย่างของเธอออกมาดีหมด เธอไม่ใช่ใครสาวสวยเจ้าของฉายาเจ้าแม่โปรเจกต์ เก๋ชลลดาเมฆราตรีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่านเลยอ่านให้ฟังเลย
เป็นเจ้าแม่เลยเหรอ
เจ้าแม่เลยเจ้าแม่โปรเจกต์เจ้าแม่ความงาม เจ้าแม่ทุกๆอย่าง เจ้าแม่เกย์ด้วย
เออขอบคุณมากนะคะ ก็เนี่ยไม่รวยเท่าพี่สักที
ว้ายสาธุ
หนูก็เลยต้องทำไปเรื่อย
ดีจังเลยอ่ะ ไม่จริงอ่ะไม่จริง คุยกันก่อนตอนนี้มีโปรเจกต์อะไร
ๆค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ย
เป็นผู้จัดละคร
ถูกเห็นแน่นอนซิทคอม
ค่ะ ก็เรื่องนางฟ้ามาลีนะคะก็เป็นเพื่อนบ้านกันช่อง
อือหือ
True หกสิบหก
นางฟ้าสีทองไม่ได้เหรอ จะได้อีก
เดี๋ยวซีเดี๋ยวซีรอรอรอซีรีส์เรื่องต่อไปก่อน ก็ตอนนี้เป็นผู้จัดนะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งเพิ่งจบซีซั่นหนึ่งไป เพราะตอนนี้คุณผู้ชมที่ได้มีโอกาสได้ดูเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบว่าเขาเรียกว่า
อ่า
rerun
อือหือ
ก็จะมีสองเทปพิเศษที่เราแบบว่าตัดต่อเพื่อความสนุกสนาน ก็เก๋เป็นผู้จัดนะคะ ก็ชื่อบริษัทจัดว่าเก๋
อ่า
จริงๆก็ทดลองทำซีรีส์เรื่องแรกเรื่องนางฟ้ามาลีเนี่ยค่ะ ก็จะมีนักแสดงนำห้าคน
ครับ
มีน้องสา น้องน้องสามาริสานิต้า น้องแอมสุธิการ หลิวมนัสวี มาร์คมาคูส
อืม
แล้วก็แนนปิยดา
อืม ไม่เล่นด้วยอ่ะ
เป็นคนอยากจะบอกว่า behind the scene เนี่ย acting ได้นะ แต่ว่า ห้า สี่ สาม สอง action เนี่ยแข็งเลย
จริงเหรอ
เป็นคนเล่นละครไม่ดีจริงๆค่ะ ทุกคุณผู้ชมมีโอกาสได้ดูแล้ว
ไม่หรอกตัวเองรู้สึกเองหรือเปล่า
จริงๆแล้วเอาจริงๆนะละครก็เล่นแล้วนางเอกหนังก็เล่นแล้วทำเขาเจ๊งทั้งสองเรื่อง
ไว้อย่าไปพูดคำนี้
ทำเขาไม่ถึงยอดอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมาอยู่เบื้องหลังดีกว่า
อ่า
คือเราอาจจะทำงานมาเยอะประสบการณ์ก็เยอะค่ะ ก็คือมีคนบอกเนี่ยเวลาเราดูกล้องดูกล้องดูมุมอะไรเงี้ยเราก็จะสอนน้องๆได้
เอาพูดถึงธุรกิจบ้างเราก็รู้กันว่าเก๋เนี่ยจะทำร้านเพชร
อ่าค่ะ ค่ะร้านเพชรนี่ต้องบอกคุณแม่กับน้องชายและพี่เดดาเจมส์ให้น้องก้องยกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวพูดถึงเก๋กับร้านเพชรบ่อยสรรพากรจะรักเก๋มาก
อ่า ว้ายตามเลยใช่ไหม
ให้น้องชายไปเลยตอนนี้เป็นพีรพลดูแลไปนะคะไปตามน้องชายเอง
ไปตามน้องเอง <laughs> เดี๋ยวจะหาว่ารายได้พุ่ง
ค่ะ
นะ beauty เรื่องของ beauty
Beauty Clinic ก็มีเลเซอร์ค่ะ Imagine Clinic แล้วก็ Daisy Diva ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งธุรกิจด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึง
คือ
ตอนนี้เก๋เป็นบริษัท knitting นะคะ ชื่อ Arcady พี
ฮะ
เอส เป็นรับมีก็เรียกว่ามีมีโรงเรียนสอนถัก knitting ทำงานฝีมือทุกอย่าง knitting ทุกอย่าง yarn house ถัก knitting ทุกอย่างเห็นอย่างนี้เนี่ยเป็นคนถัก knitting นะ
หวานอย่างเงี้ยเหรอ
คือทำให้มีสมาธิทุกอย่างจะได้ช้าลง
จริงเหรอ
เพราะว่าเป็นคนพูดเร็วมากพี่ก็เห็นว่าเก๋พูดเร็วขนาดไหนพี่ต้องขึ้นซุปไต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 ต่อ
ก็ไม่แพ้กันแหละ <laughs> มีซับไตเติลไม่แสดงว่าเป็นคนทำไมรู้ไหมเป็นคนที่แบบพอเห็นช่องทางปุ๊บ
งง business มาเลย
อ่า ไม่เหนื่อยเลยเหรอไม่แต่ว่าคนเขาอย่างนี้สิคนเขาจะแบบ ทำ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 ยุ่งยุ่งคนใกล้ตัวก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเธอมีความสุขกับงานเธอมีความสุขกับทรัพย์สมบัติแล้วเธอไม่มีความสุขกับฉันเหรอนี่แอบโยงเข้าไปเรื่องหัวใจแล้วนะเก่งไหม
โอ้โห ทำได้ทุกอย่าง
จริงเหรอ
เก๋เป็นคน manage เก่งค่ะ จบ management มา
มีหน้านอนเหลือวันละสองชั่วโมง
<laughs> ขอบคุณ
แล้วเวลามีปัญหาล่ะเก๋
ก็เนี่ยอะไรเข้าใจเนี่ยไอ้คำว่าเรา family เนี่ยบางทีมันก็มันก็มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ดีนะคะบางทีมันก็เป็นจุด sensitive เหมือนกัน
อืม
คือเก๋เนี่ยต้องบอกว่าเก๋เป็นคนรักเพื่อนร่วมงานรักลูกน้องมาก อะไรก็ตามเนี่ยคือเขาบอกคนเราจะสบายได้ก่อนที่เราจะสบายเนี่ยคนรอบๆข้างเราต้องสบายก่อนที่เราจะรวยเนี่ยลูกน้องเราคนทำงานกับเราเนี่ยเขาก็ต้องดีก่อนไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนรถใหม่คนเดียวเขาก็ต้องมีกำลังในการอ่าเปลี่ยนรถใหม่ของเขาด้วยคนรอบๆตัวเก๋เนี่ยผ่อนรถอยู่เขาก็ผ่อนรถได้ผ่อนบ้านได้ผ่อนกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยว่า
ความสุข น่ารักเนอะ
หักเงินเดือนมาให้
นี่ไงไม่หรอกเพราะเราจิตใจดี
ก็เลยอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยค่ะอย่างที่บอก
เขาก็เลย ก็ไม่เป็นไรดีแสดงว่านี่โอบอุ้มไปแบบว่าอยู่กันไป
ไปด้วยกัน
เราโตเขาโตโอ้น่ารักอ่ะทีนี้เป็นเรื่องของผมบ้าง
ใช่ค่ะไปด้วยกัน ค่ะ ความสวยความงาม
เมาส์เลยมา
อยากจะบอกว่าเป็นคนที่ใส่ใจทุก detail
และเปลี่ยนสีผมบ่อยมากคุณน้อง
มาก เปลี่ยนจริงๆบอกจะบอกว่าเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนทรงผมก็บ่อยนะคะก่อนหน้านี้ตัดผมสั้นนี่ทุกคนนึกว่าใส่วิกไม่นะเป็นคนกล้านะ
ใช่
ตัดออกมาแล้วทุกคนจะบอกว่าไม่สวยไม่เหมาะเก๋ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูอยากจะเปลี่ยนตัวเองในแบบที่เราเป็น
อ่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าแล้วการสังเกตดูผมน้องเก๋เนี่ยจะค่อนข้างเป็นสไตล์แบบมีลอนมีอะไรตลอดเวลา
ค่ะ อ่า
ดูแลยากไหมเวลาทำลอนอย่างเงี้ย
อยากจะบอกว่าดูแลไม่ยากนะเดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์แบบเยอะมากอะเทคนิคทุกอย่างเทคโนโลยีความสวยความงามก็เลยรู้สึกว่าเก๋ชอบทำผมเป็นลอน
อืม ใช่ แต่จริงๆวิธีการทำลอนแบบนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเวลาเราทำ
ๆค่ะ
soft ลอนแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของเลอซาช่าก็ใช้ง่ายทำง่ายจับม้วนกึบม้วนกึบ
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยการทำลอนในยุคปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะดูสไตล์ของตะวันตกเนี่ย
อืม
เขาจะเน้นความเป็น mass look มากขึ้น
อ่าคือไม่ต้องตั้งใจมากดูแบบยุ่งยุ่งยุ่งกระเซาะกระเซิงเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ใช่อาจจะมียียี่นิดนึงเพื่อเพิ่ม height ใช่ไหมครับให้ดูหน้ายาวขึ้น
นี่ เป๊ะ ตื่นมาเก๋ไม่ได้ทำผมนะคุณผู้ชมค่ะใช้เลนส์ซาช่าแต่ว่าเราผมก็หน้าแบบนี้เลย
เห็นไหมเนี่ยไม่แปลกใจเลยถ้าเขาจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ว่ากันไปอันนี้เป็น Power โฟร์
ค่ะ
ใหม่ล่าสุด
จริงเหรอ
ที่สำคัญที่สุดการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันดีตรงที่ว่าอ่าอย่างเงี้ยครับอย่างตัวนี้
จับถนัดมือ
ถนัดมือน้ำหนักเบาแล้วก็ การเป็นประจุลบเป็นทัวมาลีน
อ๋อ
มันจะช่วยให้เกล็ดผมเนี่ยไม่ถูกทำลายแล้วนี่เป็น
งั้น
Power โฟร์ ตัวใหม่ล่าสุดง่ายมากเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ถอดปุ๊บสวมปั๊บเนี่ยดึงออกปุ๊บเปลี่ยนหัวเขามีให้สี่ตัว
ค่ะ
ข้อง่ายก็คือว่าเวลาที่เรารีบๆหรือไม่มีเวลามานั่งแบบจับลอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า
เสียบเข้าไปปุ๊บเปิดสวิตช์กดเลยตรงไหนลงมาง่ายๆเลยก็จะมอบเซตนี้ให้น้องเก๋ไปใช้ดูแลตัวเองง่ายๆให้ทุกอย่างที่มีเลยเพราะว่าพูดเก่งมากด้วยดูแลตัวเองดีด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ ขอทั้งขอทั้งแพ็กเกจทั้งไลน์ของเลซาชาได้ไหม นี่เพิ่งได้วิตามินสีเขียวมา
อันนี้ก็เป็นตัวที่มีความสำคัญเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะใช้อะไรก็ตามความร้อนที่จะสัมผัส
ค่ะ อืม พวกเซรั่มต่างๆนี่สำคัญจริงๆมันก็มันก็เราล้างหน้าต้องใช้โทนเนอร์สระผมเสร็จแล้วก็ควรจะใช้ซีรั่มใส่ไปอย่าอย่าอย่าคิดว่าเสียเวลานะผู้หญิงค่ะเชื่อเก๋เถอะว่าผมเนี่ยถ้าเสียแล้วเนี่ยรักษายากมาก
ผมโดยตรง จำเป็นมากๆ นิดเดียว ใช่มานะครับก็จะมอบตัวนี้ให้เป็นใหม่ล่าสุดเลยนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมของเลอซาช่านะครับง่ายใช้เวลานิดเดียวดูแลตัวเองกับ
ค่ะ
Power โฟร์
ค่ะ
มอบให้น้องเก๋ขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมรายการสนุกมากเดี๋ยวต้องมาคุยกันอีกนะน้องเก๋มีกิจการอะไรมีเรื่อง
ขอบพระคุณค่ะ ได้
beauty ดีๆก็มาบอกเราในรายการ
ไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำงานช่องนี้ด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนจ้า
ค่ะ